สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนิโคอีกครั้งนะคะ ในเกม Portal Knights วันนี้ค่ะนิโคจะมาสอน craft ของขั้นพื้นฐาน ของขั้นพื้นฐานคืออะไร ขั้นแรกนะคะ เราต้องมีโต๊ะ craft โต๊ะ craft จะมีทั้งหมด 4 โต๊ะ แต่นิกจะอธิบายไปทีละโต๊ะ ไล่ไปเลย ขั้นแรกใช่ไหม มีโต๊ะเสร็จ ขั้นที่2ค่ะ เลเวลต้องสูงระดับหนึ่งก่อน เพื่อที่จะได้ craft ของใหม่ๆ เลเวลโต๊ะ craft ต้องอัปเกรดด้วย ต้องมีวัตถุดิบที่เหมาะสมที่จะ craft โต๊ะนั้น คือเราไม่สามารถเอาของอะไรก็ได้มา craft ภายในโต๊ะโต๊ะเดียวกัน มันแยก craft โต๊ะนะคะ เกมนี้ แล้วก็เวลา craft เกมนี้นะคะ ของจะไม่เด้งเข้าตัว แต่ของจะอยู่ในสล็อตที่ craft ไว้ ต้องกดคลิกรับนะคะ ถ้าไม่คลิกรับของก็จะยังอยู่ในโต๊ะ แล้วก็ไม่สามารถ craft อะไรต่อไปได้ มา เราจะมา craft โต๊ะแรก โต๊ะที่1สามารถ craft อะไรได้บ้าง จะยกตัวอย่างสัก2อย่างคือ craft ผ้า cotton กับ craft ของดิบจำพวกไม้อะค่ะ บล็อกไม้เอ่ยอะไรอย่างนี้ สังเกตดูก่อนนะ อะไรเอามาไว้ในตัว และสามารถ craft ได้ มันจะมีสีขึ้นมา เห็นปะงั้นเดี๋ยวจะ craft ผ้าให้ดูเป็นตัวอย่าง เขาต้องการ cotton 4ชิ้น cotton หาได้จากไหน หาได้จากต้นไม้พุ่มเล็กๆอะค่ะ และมันจะแบบจะเป็นภาพนิ่งๆใช่ไหม พอ craft เสร็จ craft เสร็จปุ๊บ เด้ง เด้งแล้วมีเป็นรูปกล่องขึ้นมา คือต้องกดรับ พอกดรับปุ๊บ ตรงนี้จะหายไป สังเกตเลยนะ แล้วเวลา craft ของนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องสังเกตสำคัญมาก คือ require คือเขาต้องการให้เอาของสิ่งนี้ไป craft ที่โต๊ะไหน craft สุ่ม4สุ่ม5โต๊ะไม่ได้นะอย่างเช่น เราอยากได้เพชรอ่ะ เขาบอกไม่ได้ คุณต้องไป craft ที่โต๊ะนี้ แล้วโต๊ะคุณอ่ะ ต้องอัพเป็นเลเวลขั้น2ก่อน งั้นคุณไม่สามารถ craft material ชิ้นนี้ได้ เห็นไหม แต่ละโต๊ะเขามีกำกับบอกนะ ไม่ใช่แบบ เฮ้ย เดินไปจิ้มโต๊ะไหนก็ craft ได้หมดเลย เห็นเปล่า เอาค่ะ โต๊ะแรกเสร็จไปแล้ว โต๊ะที่2 เราจะมา craft ที่โต๊ะหนังสือ โต๊ะหนังสือสามารถ craft อะไรได้บ้าง เอาหลักๆเลยนะ อาวุธของนักเวท ของนักธนู แล้วก็ skill น้ำยา potion เดี๋ยวนี้จะมา craft skill ให้ดู นี่เขาบอกเขาต้องใช้แร่ นั่นไม่ใช่แร่ มันเป็นเพชรค่ะ เพชรสีฟ้า เดี๋ยวลอง craft ให้ดู ปึ๊บ บางคน เอ้ย craft เสร็จแล้ว ดีใจ ดีใจมาก ลืมตัว กดออก เอ้า ไม่เห็นมันมีเลย เห็นสัญลักษณ์ตกใจปะ คือคุณยังไม่ได้รับของ คุณต้องกดรับด้วย เห็นไหม รับปุ๊บเด้งเข้าตัว ถามว่าเด้งเข้าตัวแล้วหายไปไหน กด B สิคะ กด B สิ แล้วเอาออกมาวาง นี่ โต๊ะสุดท้ายแล้วนะคะ โต๊ะนี้เป็นโต๊ะตีเหล็ก ถามว่าคราฟอะไรได้มั่ง หลักๆโต๊ะนี้นะคะ จะเป็นของเกี่ยวกับพวก เวปอน ของอาวุธมีลี พวกดาบ ขวาน แล้วก็พวกถุงมือ เหมือนมือโดเรมอนเลยอะใครตัดแขนโดเรมอนหรือเปล่าเนี่ย เวลาอัปเกรดโต๊ะอัพยังไง เห็นสัญลักษณ์ชี้ขึ้นไหมคะ นี่ ตรงนี้เลย กดมาที่นี่แล้วเขาจะบอกว่า request ว่า คุณต้องการอะไรบ้าง เนี่ย เราอยากได้โต๊ะเป็นเลเวล3ใช่ปะ เขาต้องการแร่ทอง โอ้ ไม่มีค่ะ ไม่สามารถอัพได้ เอาละค่ะ โต๊ะท้ายสุดและสุดท้ายของจริง มีหยอก มีหยอกก่อน โต๊ะนี้นะคะจะเป็นเตาหลอม เตาหลอมนะคะ จะส่วนใหญ่นะ มันจะคราฟ คือเอาพวกแร่มา เห็นปะ แร่ดิบที่เราได้มาเห็นไหม กดคราฟปุ๊บ จากวัตถุดิบที่มันดิบๆ มันจะกลายเป็นวัตถุดิบที่ไม่ดิบแล้ว อย่างงนะอันนี้ แล้วก็กดรับค่ะเหมือนเดิม อย่าลืม ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วสำหรับการคราฟของเห็นไหมคะ ง่ายๆ ไม่ยาก ใครๆก็ทำได้ อันนี้เราจะมาบอกว่า แร่แต่ละชนิดหามาจากไหน อันแรกนะคะ มันจะเป็นถ่าน แล้วก็ทองแดง เงิน ทอง เพชรสีแดง สีม่วง อะไรพวกนี้ค่ะ ทั้งหลายแหละ มันหาได้จากดาวใหม่ๆที่เราไป ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าดาวไหนมีแร่หรือเพชรอันไหน กดคลิกไปเลยค่ะ เขาจะมีบอกเลย ชื่อมอน ชื่อพืช ชื่อแร่ ดาวดวงนี้เรากดเลยก็ได้ บางดวงก็ไม่มีนะ เขาเขียนบอกหมดเลยเห็นไหม แต่ละดวง เขียนบอกหมดเลย แต่แร่ที่สำคัญนะคะ นิกจะบอกว่ามันจะอยู่แมปรูปเห็ด Iron Ore กับ โค ก็คือแร่เงินกับถ่าน สองตัวนี้นะ เงินกับถ่าน แต่มีอย่างหนึ่งที่แปลกค่ะ คือ เนี่ย แมปหิมะ มันไม่มีแร่ มันมีแต่เพชร เพชรสีฟ้า ซึ่งสามารถได้จากการตีมอนตอนช่วงกลางคืน มันจะ drop เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ายังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ และยังไงอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ทุกคนโชคดีค่ะ